สวัสดีครับ Channel ไม่ไรสไตล์ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ หลังจากที่บ่าวกึมไปเก็บหน่อโจดหน่อเพ็กมาเนาะครับเนาะมีหลายคนอยู่ FC บ่าวกึมล่ะเพิ่นบอกว่า แกงให้เบิ่งแหน่ อยากเห็นแกงว่าซั่นเพิ่นว่านี่ครับ นี่คือหน่อเพ็กหน่อโจดที่เฮาแกะแล้วก็ต้มน้ำทิ้งน้ำนึงเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ขมแห้งดอก ต้มน้ำทิ้งน้ำนึงก็พอครับนี่แต่แล้วก็ เทน้ำออก ให้เหลือแต่ หน่อเพ็กหน่อโจดนี่นะครับเด้อแล้วเฮาก็เอาตำใส่โคกครับ สีโขกๆนะยั่วๆจังหน่อยให้พื้นแตกๆเวลาเฮาแกงเฮาไอ้ หน่อเพ็กหน่อโจดพื้นค่อยสิเข้าเครื่องดีเนาะครับเนาะนี่บ่าวกึมมาตำเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ตำสีโขกๆซั่วๆนะให้พื้นสีแตกๆแน่บ่แตกแน่เนาะครับเนาะ วันนี้ก็ใส่น้ำยานางเดี๋ยวใส่เครื่องกันเลยครับ มาลงมือเลยล่ะว่าแล้วก็ได้ เครื่องแกงบ่าวกึมมีหยังนะครับ นี่ พริกแดงหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ครับผมใส่ขิงกับไส้น้ำเด้อครับเด้อ เมนูหน่อไม้ทุกชนิดใส่ขิงกับไส้ครับที่ถือกันครับหอม หอมแสบเนาะใส่เบิดเลยครับ จวดๆเลยมื้อนี้จะเอานัวๆแซ่บๆเลยเหรอครับ บ่าวกึมแกงหน่อพริกหน่อโจดใส่ยังแน่มื้อนี้ เดี๋ยวค่อยเบิ่งครับ รอให้เดือดก่อนเนาะครับเนาะ เดือดทวนๆแล้วเราก็มาปรุงเครื่องกันครับนี่ น้ำปลาแดกปลาร้าใส่ลงไปเลยจวดๆ ปลาร้าบ่เค็มปานใดดอกนัวๆนะครับเนาะ จวดลงไปครับ แป้งนัวใส่ลงไปโลดบ่มักบ่ต้องใส่คือว่าบ่กินก็บ่ต้องใส่นะครับเด้อ แกงหน่อเพ็กหน่อโจดบ่าวกึมใส่หยังแน่มื้อนี้นี่ครับ ปลาไม้ครับ ปลาไม้เฮาแกะๆแล้วก็ตำใส่ครกมุนๆไปเลยครับจังซี่ละบ่เป็นหยังเอาใส่ลงไปโลด จวดลงไป อิหยังอีกบาดนี่ นี่เลยของดีไข่มดแดงบ่าวกึมไปแง่ไปสู้มาตั้งแต่หมกพื้นแล้วครับ ก้อยก็แล้วเอาใส่นั่นใส่นี่แน่ก็ยังบ่เบิดยังเหลือเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าโละใส่ แกงหน่อไม้หน่อโจดให้เบิดเลยมื้อนี้ว่าซั่นว่าเอาจัดไป
มันเป็นเกมแบบไอ้นี่ นี่เกมแบบนี้แหละ ว่าห้องหนูมีอยู่ตัวเดียวดิเนี่ยตัวเดียวใส่แม่งหมดเกือบ2 อาทิตย์
มันแอบชิมจังหน่อยก่อน แอบชิมซื้อก็แซ่บเลยล่ะ
ไปอยู่ บัว
ขาดนัวหน่อยนึงครับเอาเกลือใส่นี่ ค่อยนัวดี ใส่หยังอีก นี่ เห็ดอันอิหยังล่ะจีจีอิหยังสักอย่างล่ะ ไป โลตัสน้อยว่าหันไปซื้อแพมเพิร์ดมาให้ลูกสาวครับก็เลยซื้อเห็ดอันนี้มาใส่น้ำอันนี้ครับผักติ้วครับ ผักติ้วเก็บน้ำปลาน้ำโด่งเฮาละ ย่ำนี่ก็มีแต่หน่อเพ็กหน่อโจดผักติ้วผักปลาเนาะครับเนาะ ใส่ไปเลย คนๆเลย โอ้ คักแน่ตัวนี้กูรั่วเลย เอาเดี๋ยวก็คนหลาย
ไปอ่ะ ตลาดน้องแม่ เดี๋ยวบอลลอยเครื่องเย็นๆก่อน
โอ้ ซิมเอาซิมเอาแซ่บแล้วล่ะ <laughs> เกือบลืมครับ ใส่ข้าวเบื่อจังหน่อย รัวๆแซ่บๆเนาะครับเนาะ
กูล้างมือมัน
จวดจวดลงไปเลย สิได้รัวๆข้นๆครับ
เบิ่งเสียงไม่ได้ซักเลย
จากการซิมแอบซิมหลายเทือหลายข้าวแล้ว รสชาติแซ่บแล้วครับ รอขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือ ผักอีตูลาว หรือว่าแมงลัก แล้วก็ ผักขาผักขะหรือว่าชะอมนั่นเอง เดี๋ยวออกออกออกอีกจังหน่อยก่อนนะครับเนาะให้เห็ดสุกก่อน นะครับ ผักอีตูลาวกับผักขะ บ่ยากครับเพราะว่าบ่าวกึมเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้ว ผ่านมือเจ้าของบ่แม่นว่า บ่ว่าสิเป็น ขันยานาง เก็บผักตำเครื่องแกงโอ้ยอ้วนอัวอยู่เฮ็ดผู้เดียวตั้งโดนเพื่อสิได้แกงเนาะครับเนาะ มาสุกแล้วครับเฮ็ดแนวนี้ ฮ้อนๆน้ำมันฮ้อนเดือดๆบ่อยู่โดนดอกอ่ะใส่ลงไปเลยครับ ผักขาผักอีตูลาว นี่ไงก็หายไก่หายกายต้มไก่ต้มไก่ว่าจัก คนๆครับ โอ้บักยางอดรัวเลย บักยางอดรัวเลย สีแล้วเลยนี่ แข็งๆเลยครับชิมอีกจักเทื่อดู แซ่บแท้บ่ มันจะตัวคนเบิ่งเด้อวะติ โอ้แซ่บนัว หน่อเพ็กหน่อโจดนี่เพิ่นสิแซ่บกว่าหน่อไม้อีกเด้อครับเด้อเพราะว่า มันต้องใส่ความพยายามในการเก็บเนาะครับเนาะเพราะว่าหน่อเพิ่นน้อยเก็บแล้วก็เพื่อสิได้พอแกง เก็บมาแล้วก็ต้องมาแกะแกะก็แกะยากเนาะครับเนาะแต่ว่ารสชาติเพิ่นนี่แซ่บกว่าหน่อไม้ ไอ้นี่เฮาเด้เพราะว่าเพิ่นเป็นหน่อไม้ป่าหน่อไม้น้อยหน่อไม้ไผ่เพ็กเนาะครับเนาะเขาเอิ้นไผ่เพ็ก แถวบ้านบ่าวกึมเอิ้นหน่อเพ็กหน่อโจดนั่นล่ะเวลามาแกงเพิ่นสิแซ่บครับ แซ่บคักวันทอเนาะครับเนาะเอา เรียบร้อยแล้วครับอ่ะเดี๋ยวบ่าวกึมตักให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับยั่วๆเลยครับ นี่ ฮ้อนๆ สดข้าวเหนียวจ้ำมึงบัดนี้ อยากให้กินโซ่บ่นี่ กินโซ่จักหน่อยบ่ ปั้นข้าวเหนียวเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ